สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่กลุ่มจักสานบ้านป่าบงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า
แม่แม่ชื่อแม่อย่างไรอ่ะ
แม่ทองสุขแก้วสมุทร
แล้ว แม่ เริ่มต้นอาชีพนี้ยังไงคะ
โอ้พูดถึงว่าเริ่มต้นอาชีพนี่กะแม่ แม่เห็นเห็นคนเฒ่าในหมู่บ้านนี่เปิ้นทำเนาะอืมเขาก็มาทำตั้งแต่ปีสี่แปด
ค่ะ
ที่มาทำเป็นอาชีพนี่นะแต่ทำได้แต่ตั้งแต่เป็นอ่อนละ อืมตั้งแต่นักเรียนละ
รายได้ต่อวันหรือว่ารายได้ของอันเนี้ยประมาณเท่าไหร่คะ
รายได้ก็อันนี้มันเป็นกลุ่มทำเนาะแม่ไม่ได้ทำคนเดียวนะ
ค่ะ
กลุ่มทำทำนี่รวมแล้วตกวันประมาณสักห้าพัน เฉลี่ยแล้วนะหมายถึงว่าทุกวันมันได้นะเฉลี่ยแล้ว
ค่ะ
ในกลุ่มของเขาเนี่ยกลุ่มสี่ห้าสิบคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าแม่ได้คนเดียวนะ
แรงบันดาลใจของการทำอาชีพนี้ล่ะคะแบบข้อดีข้อเสีย
แรง แรงบันดาลใจก็คือมันเป็นอาชีพในหมู่บ้านเนาะ คือเยซูกหันเปิ้นทำอยากอะแล้วเปิ้นเหมือนมีตลาดเยซูก็เลยมาช่วยอยากอะมาช่วยทำแล้วก็ทำตัวขายตัว
ค่ะ มันมีข้อเสียอย่างพ้องค่าในการทำอันนี้แม่ว่า
ข้อเสียนี่จะบ่มีเนาะ มันเป็นมันเป็นอันนี้เขาก็ทำไปอยากอะเขา บ่ได้นึกถึงข้อเสียมัน
อ๋อ
อืม มันก็เป็นอาชีพสร้างรายได้หรอกมัน
แล้วมันมีข้อดีอย่างพ้องค่ะ
ข้อดีนี่นะถ้าคนทำนี่นะมันจะมีสมาธิเนอะมันมันในหมู่บ้านนี่นะมันจะช่วยแบบให้เป็นอัลไซเมอร์เป็นอย่างถ้าคนทำนี่นะ มันจะเป็น มันจะช่วยเรื่องสมาธิ อืม
อ๋อ
มีรายได้ มาช่วย ค่าน้ำค่าไฟค่าหยังอย่างอะก็เป็น
น้องอยากให้แม่เล่าจุดเริ่มต้นตั้งแต่ทำของจักสาน ของสิ่งนี้มาเลย
เริ่มต้นกะก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ก็คือ
แม่
ยายกะหัน คนบ่บงเนี่ยเนาะเปิ้นทำจักสานอยากะถ้าเปิ้นบ่มีตลาดขายอยากะเราก็เลยไปช่วยกันตึงผู้ใหญ่บ้านช่วยกันเอางานของเปิ้นมาขาย อืมตั้งแต่ปีสี่แปดอะขายมามันก็ได้ขายเท่าเดียวอะเอา เนี่ย มันเป็นสร้างรายได้เข้าในหมู่บ้านเขาอ่ะ
แล้วปกติแม่ทำอาชีพอย่างคะ
แต่ก่อนแม่เย็บผ้า
เย็บผ้า
อืมเย็บผ้า
แล้วเดี๋ยวนี้คือไม่ได้ทำแล้วก็คือแม่ทำอันนี้เป็นหลักเลย
เออ เอออันนี้เป็นหลักเลยแบบนี้นะ ทำเป็นหลักอะเป็นแค่อาชีพเสริมละสมัยก่อนนี่สมัยโบราณนี่เป็นอาชีพเสริม จากและจากว่างจากทำนาทำสวนอย่างเงี้ยกะ แล้วก็มาสานกระบุง
แล้วมันมีเครื่องมือแบบเป็นเครื่องมือเทคโนโลยีในการทำนี่แม่ว่ามีก่อ
เออเครื่องมือก็มีเนี่ยกะฮะมีมีเงียบเหี่ยมีมีดมีค้อนเหี่ยอย่าบกี่ชิ้นเนี่ยกะฮะ
เออ
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะเนี่ยฮะมีมีดเน็บมีดเหลาฮะมีดเหลาฮะนะฮะอืมแต่อุปกรณ์มานะ ไฟดับแม่ก็บ่เดือดร้อนอืมเนี่ยฮะอืม
อ๋อมันทำได้หมดนะคะ
อืมมันบ่ต้อง
มันมีอุปสรรคเลยมันก็แบบ
เออ
บางทีอันนี้แบบใบ
มันบ่เป็นหยังเนี่ยนะ
อ๋อใบนี้มีได้ตลอดใช่ไหม
อันนี้อันอันนี้อันนี้ขาดปีเตื้อเหมือนกันเนอะ
อ๋อ
ช่วงนี้บ่ได้ช่วงปีเนี่ย
มันใช้ใบอย่างอะค่ะ
อันนี้คือ ไม้ไม้ไผ่ไผ่เฮีย อันนี้มันชื่อไผ่เอออันนี้ไผ่ข้าวหลาม
อ๋อ
อันนี้ไผ่ป้างอ่ะข้าวหลามที่เปิดใส่ข้าวหลามเนี่ย
ก็คือมันก็มีขาดบ้าง
เออมีมีมีเหมือนกันนะปีนี้นะที่เริ่มขาดเพราะมันใช้เยอะปีเนี้ย
แล้วทักษะในการทำนี่แม่ มีอย่างพอค่ะ
โอ้
<laughs>
อันนี้นะถ้ามันเริ่มตั้งแต่จักตอกอย่างนี้นะเนี่ยถึงวันนี้นะที่มันบ่มีไผ่มาเฮียนนี่นะอ่อนบ่ทำก็คือมันต้องมาจักตอก เนี่ยมันต้องใช้มือหมดอ่ะมันมีเครื่องจักรอย่างอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย มันลำบากตอนที่ จักตอก สารเต้มันหยัง สารเต้ไผ่ มาเฮียนก็ได้มันไม่ยาก แต่ว่ามันอย่ายากตอนทำเส้นตอก
แล้วเวลาเราตากตองนี่เราตากกี่วันคะกว่าจะได้แต่ละอัน
วันเดียว วันเดียวก็ได้ละ
ตากวันเดียวเลยเหรอ
อืมวันเดียว วันเดียวก็ได้ละตอกนะ ถ้าว่ามันแดดนะ อืม
อ๋อ <laughs> ก็
ถ้ามันแดดแดดนี่นะ
ถ้าเกิดฝนตกมานี่ก็มาเป็นปัญหาเลยเนาะก็
โอ้ถ้าฝนตกนี่ทำจักตอกมาได้มันอย่าขึ้นหา เขาเขาต้อง
คือเสียเลยเหรอคะ
เขาต้องหยุดจักก่อนเขาจะต้องมาทำเส้นตอกเถอะ เขาก็ทำอย่างอื่นไปก่อนเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าถ้าเส้นตอกนี่ถ้าฝนตกหลายๆวันนี่เนี่ยถ้ามันมันมาแห้งนี่นะมันขึ้นหา
อ๋อ แล้วอาชีพของสารเนี่ยค่ะมันส่งผลต่อชุมชนยังไงบ้างคะแบบ
โอ้มันก็เป็นการ
มีเงินแบ่งเข้าเกาะ
มันก็เป็นการสร้างรายได้อย่างจะดีอ่ะ สร้างรายได้เข้าหมู่บ้าน คนเฒ่าคนแก่ก็มีสมาธิดีนะเนี่ย
ก็
มันมันมันต้องใช้สมาธิหรอ ก็แม่ของ เยซูเขาเก้าสิบปลายอ่ะมาเป็นอย่างเลยนะบรรลงเลยอ่ะเนี่ย
ไม่ลืมเลย
เออเนี่ยเพราะเพิ่นทำเนี่ยเพิ่นมีสมาธิหรอก
อ๋อ แล้วเอ่อมันส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมแบบยังไงบ้างคะแบบว่า
อันนี้นะ
ของ
งานหมู่นี้มันช่วยมันเป็น มันเป็นลด ภาระโลกภาวะโลกร้อนนะเนี่ยเนี่ยตะกร้าหมู่นี้นะ
ลดขยะเงี้ยเนาะ
มัน เออมันเป็นนี่อย่างมันเป็นไม้ไผ่นะมันย่อยสลายมันเหมือนพลาสติกหรอกอันอย่างตะกร้าอย่างนี้นะพวกเราไปใจนะ มันก็ใจได้เมินตัวเมินหรือพลาสติกก่อน แล้วมันก็ย่อยสลาย มันทำลายง่าย
อ๋อ ถ้าเกิดว่ามันพังแล้วมันก็ปล่อยมันย่อยสลายเองได้เลยเงี้ยนะคะ
เออมันย่อยสลายง่ายมันเหมือนพลาสติกนี่นะอันนี้เป็นห้องว่าสินค้าลด ลดโลกร้อนอืมหมู่นี้นะ
มันมีต้นทุนในการทำก็ค่ะ
อืมต้นทุนมันนี่กะ ไม้บัดเดียวมันก็แปลงละบัดเดียวนี้นะ ไม้นี่มันต้องมาจากแม่อ่อนบน
อ๋อแถวแถวบ้านเฮานี่เริ่มบ่ค่อยมี
เออบะหมี่ละ
ซื้อมาทำ
แล้วนะคะ
อืมต้องซื้อมาไม้นี่นะ ต้องซื้อมาจากปุ่นแม่อ่อนพวกเปิ้ลมาขายให้
ซื้อมาทำ
แพงไหมคะเอามา
อืมบัดเดียวนี้บัดเดียวนี้ก็แปลงเหมือนกันนะ
ขายยังไง
ลำหนึ่ง เกือบร้อยอ่ะ
เวลาแม่เขาสั่งมานี่สั่งมาทีละหลายๆเลยเนาะ
โอ้หนักอ่ะสั่งมาทีหลาย หลาย เป็นเป็นหลักหมื่นเหมือนกันนะ สั่งมาทีกันหลักหมื่นอะ แล้วก็เอามากระจายกันอยากอะ มากระจายกัน
โอเค
ทำชิ้นหนึ่งนี่อยู่อยู่ขึ้นอยู่กับเราทำแบบไหนใช่ไหม
เอออะกะแล้วแต่รูปแบบรูปแบบงานการใช้เวลานี่นะแล้วแต่รูปแบบงานจะใช้แบบ ยากแบบง่ายแบบอย่างอยากอะมันมีมันมีเป็นร้อยแบบว่างานของแม่อะ
แล้วปกติแม่ทำนี่คือเปิ้ลได้ส่งออกเหรอค่ะ
ส่งออกนี่เปิ้นมาซื้อเองเขาบัดได้ส่งนะ เพราะว่างานหมู่นี้มันส่งยาก
อืม
งานหมู่นี้มันส่งยาก
อันนี้คือถ้าเกิดว่าเราทำแล้วก็คือถ้ามีคนมาสั่งเราก็ทำไปให้เปิ้ลขายต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืมเขาก็ทำของเขาไปเรื่อยๆเนี่ยรูปแบบเขาอยู่ที่เขา ถ้าเปิ้นมาพอใจ ในการใช้งานของเปิ้นมันถูกถูกในการใช้งานเปิ้นเปิ้นก็ซื้อไปอะไร
อ๋อ
อืม
ก็ถือว่า
มันอยู่ที่การใช้งานก็อย่าไปแปลงหยังอย่างอะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
เจ้า
ขอบคุณค่ะ